ลานะคะ เอาใจแฟนๆ อูริบินไทยกันสุดๆเลย เพราะว่าตอนนี้ Kim woo Bin พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 안녕하세요 ขอเสียงหน่อย
อ่าแฟนๆมาแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลย
คือต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าผมต้องยืนไกลๆมาก เพราะว่าสูงยาวเข่าดีแล้วก็เท่สม
멀 리 서 있어야 된다 고.너 무 멋 있고 너무 키도 크고 이렇게 비 교되니 까
คำล่ำลือต้องบอกแบบนี้
ใช่ค่ะ
좀 멀리 떨어져 있어야 된 다 고.
아니 아니 아니.
ไม่ใช่เลย
อ๋อถ่อมตัวอีกถ่อมตัวอีกนะฮะ
또 이렇 게
ยินดียินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
태 국 와주셔서 너무 감사하고 환영 하신다고.
เออ
아닙니다. 이렇게 반겨주셔가지고 너무 감사드립니다.
ขอบคุณที่ต้อนรับเขาแบบอบอุ่น
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขนาดนี้นะคะ
ไม่ได้มานานแล้ว
오랜만에 오신 거잖아요.
네, 네, 네.
ใช่ค่ะ
이 년 만에.
คิดถึงแฟนๆที่นี่ไหม
태국 팬들 보고 싶으셨는지.
네, 어, 제가 지난번에도 최대한 빨리 오겠다고 말씀을 드렸는데 생 각보다 작품을 두 작품을 연속으 로 하다 보니까 좀 늦어졌어요.
네. 네.
그래서
เขาบอกว่าคราวก่อนที่เขามาประเทศไทยอะค่ะเขาสัญญากับแฟนคลับไว้ว่าเขาจะมาเร็วๆนะคะเขาจะมารีบมาหาทุกคนอีกนะคะแต่ขอโทษทีพอดีเขามีงานติดกันสอง
ครับ อืม
อันเลยอะค่ะเขาก็เลยไม่ได้มี
ก็เลยสองปีเลย
ก็เลยไม่ได้มา
แต่ต้องรออยู่สองปีใช่ไหม
거의 이 년 만에 오신 거죠.
네, 네.
เออแต่แฟนๆบอกว่าไม่เป็นไรนานแค่ไหนก็รอได้
ใช่ 팬분들이 괜찮다고 얼마나 오래 걸려도 기다릴 수 있다고 말씀하셨다고.
어, 네.
<laughs>
<laughs> แอบทราบมาว่าเมื่อคืนเนี่ยไปสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆด้วยนะ เพราะว่าไปเที่ยวเล่นนะ แล้วก็แฟนๆเขาบอกเจอแล้วก็อูบิน Kim woo Bin น่ารักมากก็คือไม่ถือตัวเลย
어저께 팬분 들이 만났는데 밖에 나가셔가지고 팬분들 밖에 만났는데 이렇게 막 몸 서리지 않으시고 그러니까 반가워해 주신 게 너무 고마웠다고 팬분들 이.
네. 어, 반가워서 반갑게 인사했는데.
คือเขาแค่ดีใจที่ได้เจอแฟนคลับไทยใกล้ชิดแบบนั้นไงคะเขาก็เลยแบบเออ
ค่ะ
say hello แค่นั้นเอง
อ่านั่นแหละค่ะ
네, 말씀 하세 요.
네, 아, 아 니, 저도 빨리 만나고 싶었었는데 그래도 공연 전에 이렇 게 밖에서 또 만날 수 있어서
네. 음.
되게 좋았어요.
เขาบอกว่าเขาอยากรีบเจออูรีบินไทยมากๆไงคะแล้วพอมาคือมาถึงปุ๊บอะค่ะเขารู้สึกดีที่เขาได้มีโอกาสเจอใกล้ชิดกัน
ค่ะ
ครับคุณกุ๊กขยับไปใกล้ๆ
อืม
คุณไม่ต้องเขินฮะขยับไป
ถ้าอย่างนั้น
가 까이
ใกล้ๆ
ถ้า
오 시고 싶
นิด
อย่างนั้น
으신데 부끄러우셔 가지고 엠 씨분 이.
ถ้าอย่างนั้นให้คิม ถ้าอย่างนั้นให้ Kim woo Bin พูดอะไรกับอูริบินไทยสักนิดนึงไหมเพราะว่าไม่ได้เจอกันทั้งสอง
ฮะ
오랜만에 만나니까 태국 우리빈들에게 한 말씀 부탁드린다 고.
네. 어, 어디 보고?
กล้องไหนดีคะ
아, 예.
네, 네.
네.
นี่ครับ
사와디캅, Kim woo Bin 캅. <laughs> 이 년 만에 이렇게, 어, 인사드리는데 기다려주셔서 너무 감사드립니다.
อืมไม่ได้มาประเทศไทยไม่ได้เจอกันสองปีนะคะ ประมาณสองปีรู้สึกขอบคุณมากๆที่รอแล้วก็ให้กำลังใจ
ค่ะ นี่เขาน่ารักมากเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยตอนที่กุ๊กติดตามซีรีส์เขาเขาจะเป็นแนวแบบวัยรุ่นเฟี้ยวๆเกเรเกเรนิดนึง
예전에 드라 마 보셨을 때는 기억하는 이미지가 약간 학생이었고 약간 좀 말도 안 듣고 약간 불량하고 약간 배드보이였는데
음.
แต่ร้ายแต่ดูเป็นคนดี
약간 나쁜 남자지만 속 깊은 약간 착한 건 가지고 있는 그 런 역할을 하셨었잖
아,
อืม
아 요.
아, 맞 아.
แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าพ่อโรแมนติกละ
지금은 완전 로맨틱 가이라고.
지금 아, 오늘 아침에 <laughs> 저희 헤어 메이크업 이렇게
네.
호텔에서 하면서
네
ฮะ
너무 나이가 들어 보여가지고
네
갑자기 예전보다
네
뭐 그런 얘기를 한 적이
พูดไปหักมือไปนะฮะ
말할 손,손을 막 다 손대다가
เขาจะต่อยฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าเมื่อตอนเช้าค่ะตอนที่เขาแต่งหน้าเตรียมทำแบบทำผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าช่างแต่งหน้าทำผมอะค่ะบอกว่าเออวันนี้แบบคือเขารู้สึกว่าทำไมลุควันนี้มันดูแก่กว่าเดิมหรือเปล่าก็เลยดูเป็นผู้ใหญ่ก็เลยดูโรแมนติกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ดู
ค่ะ อ๋อ
สรุปตัวจริงเขาเป็นคนยังไงดีกว่าตัวจริงเขาเป็นคนโรแมนติก
เป็นผู้ใหญ่ 그럼 원래 우진 씨는 어떤 사람이에요? 그러면?
아, 원래 좀 장난도 많이 치고
เป็นคนขี้เล่นค่ะเป็นคนขี้เล่น
อืม
좀 낯을 가려서 처음 만나면 좀 이렇게 말을 잘 못하지만
แต่ถ้าเจอครั้งแรกเขาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเขาจะพูดไม่ค่อยเก่งอะค่ะเขาเขาขี้อาย 이해하신대요.
เข้าใจเข้าใจเข้า ไม่เป็นไรเลย
괜찮대요.
<laughs> แฟนมิทติ้งครั้งนี้ในเมืองไทยเป็นเป็นครั้งที่สามแล้ว แล้วก็ทราบมาว่า Kim woo Bin เนี่ยเขาเลือกให้ประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศปิดท้ายด้วย เพราะว่าอะไรเนี่ยเล่าให้ฟัง
세 번째 팬미팅이시잖아요. 그리고 마지막으로 이제 태국을 이제 선택하셨는데 태국이 마지막 나라인 이유가 있는지.
어,
음, 특별한.
또 정하진 않았는데 어, 어떻게 하다 보니까 마지막 장소가 됐어요.
네.
근데 아무래도 제 생각에는 저희 스태프분들께서 제가 태국을 오 면은 되게 편안해 하니 까
네. 네. 음.
아무래도 마지막 팬미팅인 만큼 더 편안한 마음으로 하라는 뜻에서 그렇게
음.
해주신 게 아닌가 싶어요. 네.
คือทีมงานนะคะทุกคนทราบว่าอูบินส่วนตัวชอบประเทศไทยอยู่แล้ว คือมาทุกครั้งเขาจะบอกเลยว่าแบบรู้สึกว่าคุ้นเคยมากรู้สึกแบบผ่อนคลาย
ค่ะ
รู้สึกสบายมากเลยประเทศไทยคือเขาชอบมาก
ค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่า คือปิดท้ายด้วยการที่แบบมีความสุขด้วย และปิดท้ายด้วยแบบผ่อนคลายก่อนที่จะกลับประเทศ
โอ้โห
อืม
หรือเปล่า
ตอบได้ดีขอเสียงปรบมือหน่อยฮะตอบได้หล่อสมกับหน้าตามาก
답을 너 무 잘하 셨다고.
น่ารักมากทีนี้ทราบมาว่าแฟนมิทติ้งวันนี้เนี่ยคนนักดนตรีมาจากเกาหลีเลย
ครับ
한국에서 밴드도 같이 왔다고 이번 팬미 팅 은 ใช่ค่ะ
네 네 네. 어, 그
จริงๆพี่พอเล่นเปียโนได้ไหมเอาพี่ไป
어, 피 아노 조 금 하시는데 어떻게 우 리 코치 님
피 아노 요?
ได้ประมาณสามโน้ต
피아노 조금 하시는
아르바이트 하시겠어 요?
어 คือหางานพาร์ทไทม์อยู่ใช่ไหมคะ
แล้วมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษกว่าที่ผ่านๆมาไหมเพราะแฟนๆรอมาสองปีเต็มๆ
특별한 서프라이즈가 준비되어 있는지 너무 오래 기다렸으니까 우리 태국 우리민들이.
아, 그렇죠. 아무래도 어, 제가 팬미팅 아시아 투어를 세 번째 하다 보니까
네.
저도 할 때마다 좀 더 새로운 거를 좀 해드리고 싶어서 그래서 밴드도 동원하고
네. 음.
또 되게 많은 걸 준비했어요. 그래서 팬분들이 좋아하실지는 모르겠지만 어, 일단 마음을 어, 이렇게 전달해 드렸으면 좋겠습니다.
음. เขาบอกว่าครั้งนี้นะคะจะเป็นแฟนมิทติ้งเอเชียทัวร์ครั้งที่สามเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขามีแฟนมิทติ้งเนี่ยเขาอยากเตรียมอะไรพิเศษพิเศษที่เขาไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ อืม
รอบนี้ก็เลยอย่างที่พี่กุ๊กบอกไปนะคะมีนักดนตรีมาด้วยแล้วเขาเตรียมเซอร์ไพรส์หลายอย่างแต่ตอนนี้ไม่บอกนะคะอยากให้ทุกคนมาดูเองแต่เขาไม่มั่นใจว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า
เอาต้องชอบทำอะไรก็ชอบ
좋아 하실 거라고 뭘 하든 다 좋아하신다.
นี่นี่ยืนเฉยๆนี่ยังชอบ
หนึ่งใน
그냥 서 있 는 것도 너무 좋은데.
มากเลยนะ
นี่ออกนอกหน้ามากนะ <laughs> หนึ่งในนั้นผม
บอกแล้วว่าไม่ต้องมามาทำไมเนี่ย
ผมผมมั่นใจมากว่าทำแบบนี้แฟนๆกรี๊ดสลบรวมถึงคุณกุ๊กด้วยแค่ปล กระดุมสักสามเม็ด
음.
อุ้ย
단추 세 개만 풀어도 팬들이 기절하는데 <laughs>
몸이 준비가 안 돼 있어요.
ตอนนี้ตัวเขายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ดิฉันว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาอะขี้อายนิดๆใช่ไหม
되게 은근히 쑥스러움 많으시고
네.
네
낯을 가려가지고.
เขาเป็นคนที่แบบพอเจอครั้งแรกเขาจะแบบเงียบๆไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
เขาจะอายเนี่ยมองตาเนี่ยรู้เลย
딱 보면 안 돼요.
음.
낯을 많이
ขี้อายนิด
되게 은근히 쑥스러움도 좀 있고 하트 좀 보내고.
ๆโชว์เสียงสักนิดหนึ่งได้ไหมเอานักดนตรีมาคงไม่ได้ให้นักดนตรีเล่นเล่นอย่างเดียวแล้วก็เขาไม่ร้องใช่ไหมดิฉันเดาว่าวันนี้อูริบินไทยจะได้ฟังเสียงเพราะๆของคิมอูบิน
ฮะ
음.
밴드가 있으면 당연히 노래도 있다는 뜻 아니에요.
네 네.
노 래를 지금 이 자리에서 보여줄 수 있는지 짧 게 아니면
아, 아니요. 밴드가 없어서 그거는
เขาต้องมีนักดนตรีมาด้วยไงคะเขาก็เลยตอนนี้ก็เลยร้องสดไม่ได้
อืมเราจะต้องมีคีย์มาให้อย่างนี้
อ๋
그러면 이제 공연장
ใช่ไหมฮะ
อ
에서
네네. 공연장에서 제가 최대한 열심히 노래를 아, 잘 못하지만
네.
해드리고 싶고 밴드가 없으면 못하는 게 제가 첫음을 잘 못 잡아요.
อืม
อ่ะ
노래를.
เขาบอกว่าเขาจะตั้งใจร้องในแฟนมิทติ้งวันนี้มากๆ ทุกคนต้องมาดูในหอเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่เก่งมากแต่ก็คือจะตั้งใจแล้วเขาบอกว่าเขาต้องมีนักดนตรีอยู่ด้วยเพราะว่าเหมือนโทนเริ่มอะค่ะเขาจะจำไม่ค่อยได้ก็เลยต้องช่วยต้องมีคนช่วย
อืม เสียดายที่เพลงไทยยังร้องลำบากเลยไม่งั้นจะร้องให้เอง
아 지금 본인이 노래를 불러주고 싶은데 오늘은 아쉽지만 안 될 것 같다고.
งั้นมาที่เรื่องละครแทนซีรีส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอนิดนึง
조금
ฮะ
คือวันนี้เนี่ยในในแฟนมิทติ้งเนี่ยเขาจะมีแจกลายเซ็นใช่ไหมคะ
อืมอืม
팬, 아니 뭐 사인도 이제 나눠주신다고 오늘 팬들한 테.
네네 네. 그래서 어젯밤에 와서 미리 사인을 해놨어요.
음.
팬분들 나눠드릴 그 사인 을.
อืม
네.
เขาบอกว่าเมื่อวานเขาทำการบ้านไว้หมดแล้ว คือตอนกลางคืนเขามีเวลาใช่ไหมคะเขานั่งเซ็นในห้องอะเพื่อที่จะ
ค่ะ อ๋อ
แจกให้แฟนคลับเอง
แล้วก็จะมีถ่ายรูปเป็นกลุ่มๆแล้วก็จะมี high touch
그룹 포토도 찍 고 하이터치도 하고 팬분들이랑
อืม
네.
가까운 시간 많은 것 같다고.
ทีทีทีนี้ high touch เนี่ยถ้าเกิดว่าไปทำกับแฟนๆเยอะๆเนี่ยยกขึ้นมันจะเมื่อยแล้วมันจะเป็นตะคริวได้ต้องซ้อมก่อน
อ๋อ
하이터치를 많이 갑자기 하면은 팔이 아플 수가 있어요.갑자기 쥐가 날 수 있어요.
ซ้อมกับใครฮะ
그러니까 여기서 연습을 하이터치 연습 을
อ่าซ้อมซ้อมมาใครครับ
ต้อง warm ก่อน
해보 셔야 될 것 같은 데
แต่ว่าการ warm ที่ถูกต้องเนี่ยต้องค้างไว้ห้าวิ
일단은 하이터치를 제대로 된 하이터치는 손을 맞닥뜨리고 오 초를 있어야 된대요.
เอ้ยนี่
그게 이제 워밍업.
ได้ไหมได้ไหม
괜찮을까 요? 한번 해보 시 겠 어요?
네, 좋 아 요.
เตรียมจับภาพครับ
ได้ค่ะ
นับห้าวิ
เดี๋ยวผมนับให้ฮะ
오 초 세주신다
พร้อม
ส่วนตัวมาก
고. <laughs> 정말 개인적 으로 갑자기 말씀하신 거라.
พร้อมแล้ว โอ้ห้าสี
อะไรวะอ่ะเกิด
่ สามสองสองหนึ่ง
네.
감사합니다 감사합니
ขอบคุณค่ะ
감사합 니 다.
다
นี่แฟนๆนะคะ
ครับ ครับ
หอมมากเลยอ่ะ
향기가 너무 좋다고.
คุณเตรียมรับมือกับอูริบินเองนะฮะคุณกุ๊ก
คือแฟนๆเนี่ยวันนี้จะได้ high touch แบบนี้แน่นอนนะพี่กุ๊กก็
ครับ
warm ให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นตะคริวอ่ะคุณอยากถามอะไรถาม
ฮะ ไม่คือเมื่อกี้เรื่องร้องเพลงเดี๋ยวเก็บไปดูเซอร์ไพรส์ในงานคราวนี้เลยถามเรื่อง
노래 는 공연장에서 보고
ซีรีส์บ้างดูใช่ไหม
ค่ะ
작품에 대 해
ฮะเขาบอกว่าตอนนี้เพิ่งเข้าบ้านเราเรื่อง Master เพิ่งเข้าฉายไม่กี่วันเอง
เป็นภาพยนตร์
เป็นเป็นหนังภาพยนตร์
เป็นอ๋อเป็นภาพยนตร์นะฮะ
영화 얼마 전 에 마 스터가 이제 태국에서 방영을 시작했는
character เป็นยังไงเอ่ย
아, 개봉.
데 영화에 대해서 짧게 어떤 역할이셨는지.
โหดไหม
어, 어, 영화에서는 박장군이라는 친구고요. 프로그래밍을 하는 친구인데 사실 안 좋은 쪽에 이렇게 연루가 되어 있다가 어, 나중에 어, 점점 이렇게 자아를 <laughs> 찾아가는
อืม
좋은 친구가 되는 그런 친구인데 영화를 통해서 또 새로운 인물로 이렇게 맞이해 주셨으면 좋겠어요.
เขาบอกว่าในหนัง Master นะคะเขาเล่นบทที่ชื่อว่าพักซังกุลเขาจะเป็นคนที่เก่งเรื่อง programming มากๆ และตอนเริ่มต้นนะคะเขาจะเหมือนทำงานเพื่อทีมร้าย แต่หลังๆไปค่ะทุกคนต้องไปดูเพราะว่าเหมือนเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าเป็นบทใหม่และน่าจะแปลกใหม่สำหรับทุกๆคนด้วยเขาบอกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้มีโอกาส
อ๋อ ค่ะ อืมคือเขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการเล่นเป็นคนร้ายนิดๆแต่ว่าลึกๆแล้วเป็นคนดี
그러니까 악역을 하면서도 깊은 곳에는 뭔가 착함을 가지고 있는 악역으로 하는 그런 매력이 있는 것 같아요.
어, 네. 어, 그 러 네요.
칭 찬 이
네.
อันนี้คือกระชากกระชากกระชากใจแฟนๆไปเลยนะการที่เป็นคนแบบเนี้ย
이게 정말 팬들의 마음을 아주 끌어당기는
ผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบใช่ผู้หญิงเขาจะชอบคนที่ต้องร้ายนิดๆ
꽉 잡 는 여자들 좋아하잖 아요.
네.
약간 나쁨도 있지만
어,
แต่ลึกๆนี่คือเป็นคนดี
깊 은 마음은 정말 좋은 마음만 가지고 있는 그런 남자.
제가 다음 작품을 선택할 때 참고해서 선택.
เดี๋ยวเวลาเลือกงานหน้านะคะ เขาจะเก็บคำนี้ไว้ในใจแล้วก็เลือก
อ่า แล้วเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีด้วยที่เป็นแบบนั้น
너무 또 연기 를 잘해주셔
아니, 아니에요.
서
ยังจำภาษาไทยได้บ้างไหม
태국 혹시 기억하는 거 있으신 지?
태국 어요?
네.
어, 뭐 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
콩 카
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมรักทุกคนครับ
ผมรัก
ผมรักค่ะ
ผมรักทุกคนครับ ขออีกทีดังๆได้ไหมฮะ
ผมรักทุกคนครับ으로 한 번 더 크게
ผมรักทุกคนครับ
여러분들 다 사랑한다.
ผมรักทุก
อ่าเยี่ยม
아, 그리고
แล้วก็มีอีกคำหนึ่ง
어, 마, ไม่ใส่ผักชี
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใส่ผักชี
ไม่ใส่ผักชีแสดงว่าไม่ชอบทานผักชี
ผักชี는 못 드시는 구 나.
제 가 못 먹어가지 고
어 ทานไม่เป็นค่ะ
식 당 가서 꼭 제가 말씀드릴
ไปร้านอาหารทุกครั้งนี้ต้องพูดคำนี้นะคะไม่ใส่ผักชี
ครับมีที่ไหนที่อยากไปอีกไหมตอนนี้ในเมืองไทยเพราะ
태국에서 가보고 싶은 곳 혹시 있나요? 기회 가 된다면.
어, 그 송크란 축제 그 거가 제가 이제 간
음. 네.
며칠 후에 시 작 한다 고 하 더라 고요.
네 네 맞 아 요.
지난번에 왔을 때도 그게 시간이 맞으면 꼭 갔으면 좋겠다고 생각했는데 또 못해서 다음에 오면 또 그때 맞춰서 한번 와볼까.
ถ้ามีโอกาสเขาอยู่ตอนช่วงสงกรานต์นะคะเขาบอกว่าตอ้นนั้นที่เคยมาประเทศไทยก็ใกล้สงกรานต์แต่ว่าไม่ได้เป็นช่วงสงกรานต์ไงคะ
โอ ค่ะ
รอบนี้พอเขากลับไปอีกไม่กี่วันก็จะเป็นสงกรานต์เขาบอกว่าหวังว่าคราวหน้าเขาจะมีโอกาสเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
น่าเสียดายอืม
คือที่ที่เกาหลีเนี่ยทราบว่าก็มีเทศกาลเกี่ยวกับการเล่นน้ำแบบแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
한국에서도 이렇게 물놀이 하는 게 있나요?
어, 이렇게 축제로 하는 거는 잘 모르겠어요.
ไม่ได้เป็น festival ใหญ่แบบนี้นะคะคือที่เกาหลียังไม่มีแบบนี้
งั้นปีหน้าต้องกลับมา
อ๋อ
내년에 태국 꼭 오셔서 네,
ช่วงนี้ สักสิบสามเมษา
네, 한 십삼 일 날 오시면 송크란이시니까
네네.
แต่จะรับไหวเหรอสาวๆคงลุมฉีดกันใหญ่เลยนะฮะลุมปะแป้งด้วยจะรับไหวเหรอ
엄청 물 세 례를 많이 받으실 것 같은 데 막 분도 발라주고 막 이래요.
무슨 분이 요?
이렇 게 물에 섞인 분을 막 얼굴에 막 발라요. 이렇게 그런 것도 하는데
어,
ไหวไหมไหวไหม
안 그래 도 그 스태프들이 제가 그거 가고 싶다니까 괜찮겠냐고 막 물어봤는데 축제니까 다 같이 저도 한번 들어볼게요.
เขาเขาก็บอกว่าเออผมอยากไปลองอะไรอย่างเงี้ยทีมงานเขาบอกว่าเธอจะไหวเหรอถามเหมือนกันเลยแต่เขาบอกว่าเขาคิดว่ามันเป็น
อื ม
festival แล้วมันคือความพิเศษของประเทศไทยไงเขาก็เลยอยากลอง
ค่ะ สนุก จะไปลองที่ไหนนะ
재 있대요.
โทรไลน์มาบอกพี่ก่อนได้ล่วงหน้า
어 디에 갈 건지 그냥 미리 말씀만 해주시 면
จะไปปกป้องให้ใช่ไหมครับ
จะไปบอกให้
네, 가서 이제 지켜주 시겠다 고.
พี่เดี๋ยว ทีนี้สุดท้ายนะคะ แฟนๆ ก็คงคิดถึงกันมากเลย ให้เขาฝากอะไรถึงแฟนๆ ที่จะได้เจอกันเย็นนี้ สักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะลาจากกันไปตรงนี้เนาะ
마지 막으로 너무 오래 기다리셨던 태국 팬분들, 네, 오늘 뭐 이따 만나자 고 초 대 말씀도 괜찮 고 한마디 부탁드릴게요.
인 사 네. 네, 어, 팬 여러분, 어, 오래 기다려주셔서 너무 감사하고 그만큼 많이 환영해 주셔서 더 감사드립니다. 어, 시간이 되신다면 이따 저녁에 다시 만나서 어, 우리 서로 눈 마주치고 마음 나눴으면 좋겠습니다. 항상 응원해 주셔서 감사드리고 혹시 못 오시는 분들이 계신다면 어, 다음에 또 인사드릴 수 있었으면 좋겠습니다. 감사합니다. 어, ขอบคุณครับ
อืม
คุณ Kim woo Bin บอกว่าขอบคุณมากๆที่ทุกคนรอคอยนะคะแล้วก็รอนานด้วยเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับความรักที่อบอุ่นเพราะว่ารอบนี้ที่มาก็รู้สึกได้ว่าทุกคนต้อนรับเขาแบบอบอุ่นมากๆนะคะเขาบอกว่าถ้าเย็นนี้มีใครว่างมีเวลาอย่าลืมมาหาผมอีกนะในงานแฟนมิทติ้งเย็นนี้เขาบอกว่าอยากเจอใกล้ชิดอยากสบตากับทุกๆคนอยากมีความทรงจำดีๆกับทุกๆคนถ้าวันนี้มาไม่ได้ไม่เป็นไรคราวหน้าอย่าลืมมาเจอกันอีกนะคะขอบคุณสำหรับความรัก
ค่ะ ค่ะ อือหือน่ารัก
มากๆเลยค่ะ
ลาทวยเลยเนี่ยสาวๆลาทวยแต่เรามีบัตรแจกครับคุณผู้ชม
มาก